พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เผยถึงปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นทำให้น้ำท่วมบ้านประชาชนริมแม่น้ำว่า เพราะน้ำทะเลมันหนุน แต่ได้สั่งการไปแล้ว จะให้ตนทำอย่างไร ในเมื่อน้ำหนุนมาก แต่เราก็ป้องกันพื้นที่นอกเขตที่ยังมีฟันหลออยู่ กทม.และหน่วยงานทั้งหมดได้แก้ไขปัญหา โดยติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้เรียบร้อย ยืนยันได้แจ้งเตือนประชาชนริมแม่น้ำแล้วว่าน้ำทะเลจะหนุนสูง จะมาไม่พอใจตนได้อย่างไร
ก็ มันทำไงได้มันน้ำมันหนุนมากนะน้ำทะเลมันหนุนมากแต่เราก็ ป้องกันในพื้นที่ นอกเขื่อนนะเมื่อพื้นที่นอกเขื่อนเนื่องจากมันมีฟันหลออยู่ แล้วน้ำมันนั่นแต่ ทางกทมก็ทาง หน่วยงานทั้งหมดเนี่ยก็ ไปแก้ไขปัญหาแล้วตั้งเครื่องสูบน้ำอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ
จะสามารถบรรเทาผลกระทบได้ในเบื้องต้น
บรรเทา เนี่ย
ระยะเวลาที่มีการประมาณการกันไว้ว่าน้ำมันจะส่งผลกระทบกับคนกรุงเทพนี่มันจะใช้เวลาสักประมาณกี่วัน
คงไม่นานนะคงไม่นานนะ
อันนี้มันเป็นผลจากน้ำหนุน
น้ำหนุนน้ำทะเลหนุนน้ำทะเลหนุน
ค่ะ
นะโอเคครับ
แล้วหลังจากนี้สถานการณ์น้ำไม่น่าเป็นห่วงแล้วใช่ไหมคะ
ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะแต่ว่ามันก็ได้รับผลกระทบบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับ
บอกว่าไม่ยอมเตือน
<laughs>